อดเอาเด้ออีหล่าเด้อ แม่ซอยเต็มที่ อีหล่าอดสู้เด้อลูกเด้อ เห็นบ่นั่นลูกรออยู่นั่น ลูกบ่ทันได้กินนมจักเทียอยู่มื้อนี่ ลูกให้ลูกกินนมแน่เด้อ หมอก็บ่ทันได้มา แต่หนังห้อยอยู่ข้างข้างซ้ายแต่ที่เหลือสภาพดีคือข้างขวา
อืม
คือหมอตัดแต่งเอาออกไปแล้วก็เหลืออยู่แต่อันนั้นน่ะคือแบบกินแล้วเนื้อไม่เหลือเลยนะเหลือแต่หนังห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่ไอ้ข้างซ้ายเนี่ย แบบ มันเวทนามากอะ
คือสงสาร
แล้วแล้วแล้วมันลุกไม่ขึ้นตอนเช้ามันลุกไม่ขึ้นเลยป้าก็ทำทุกอย่างเลยทั้งยาหมอทั้งโน่นบนบานศาลกล่าวโน่นป้า เออไป ศาลประจำหมู่บ้านเลยป้า
คือสารตะปู
ค่ะ ป้า แล้วทีนี้สายๆมาเขาลุกได้ลูกเขากิน
นม
กินนม เออแบบวัวเขากินแบบเนี้ยมันแบบกระแทกนมอ่ะ
อืม
มันกระแทกนมอ่ะแม่มันก็สิลมมันก็พยายามยืนให้ลูกมันกินอ่ะจ้ะ
โอ้คือ คือรู้สึกสงสารใช่ไหมพี่
ค่ะ
อืมคือคือเห็นสภาพแล้ว
คือคือ เมื่อวาน ป้าบอก ถ้าถ้าเขาล้มป้าก็บ่ให้ผู้ใดเอาไปกิน ป้าสิฝังเองป้าสิรักษาเขาเต็มที่มาเราเขามาสภาพดีๆ เราเขามาเป็นจังซี่ ป้าก็ต้องดูแลเขาเต็มที่ ซอยเขา เขาหักลูกเขาเขาก็หักลูกเขา
คือ ยังไงครับ
ก็พอดีผมบ่รู้ผมเอาอ้อยไปเทอยู่โรงงานไงครับ
อ๋อคือ
ครับวันนี้ ผมเอาอ้อยไปเทตอนตีสอง
อืม
ครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันออกมาแต่หึง
อ๋อ
ครับ
ปกติเขานิสัยดุร้ายไหม
บ่ครับบ่เคยกัดเลยครับงัวไปเลี้ยงอยู่สวนหลังบ้านครับบ่เป็นหยังครับ
อ๋อคือเป็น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 พันธุ์อะไรครับ
พิกบูอเมริกันครับผสม
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ไอไออายุกี่ปีแล้วครับ
ปีแปดเดือนครับ